ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบ เอ่อในการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ เนื่องจาก อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มี มีผลนะครับ ต่อต่อเซลล์พืชนะครับ ช่วยให้พืช แบ่งเซลล์แล้วก็เพิ่มขนาดของเซลล์ แล้วก็ช่วยในการเปลี่ยนแปลงเซลล์ ทำให้เซลล์ เขาเรียกว่า คงตัวนะครับ หรือมีการ พัฒนาในในทางที่ดีนะครับ หลังจากนั้นเราศึกษาว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ยังช่วยเกี่ยวกับปัจจัย แวดล้อมนะครับ ปัจจัยแวดล้อมก็คือช่วยปรับสภาพ น้ำปรับสภาพดินปรับสภาพความชื้นสัมผัสนะครับ พืชจะเจริญงอกงามได้นะครับก็มี อิทธิพลทาง พันธุกรรม ทางสายพันธุ์แล้วก็ เจริญงอกงามได้ทางฮอร์โมนนะครับ ที่เหลือก็เป็นปัจจัยแวดล้อมปัจจัยแวดล้อมก็คือแสงนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ เป็น ความชื้นสัมผัส นะครับ ก็มีแรงลม การเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพของดินนะครับ เราได้ศึกษาว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วยให้ ดินมีความสามารถ อุ้มน้ำ ได้เยอะขึ้นทำให้ดินอ่อนนุ่มขึ้นนะครับ เราจึงมีการ จะทดลองนะครับ จะใส่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใน พืชไม้ผลเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นนาข้าวถ้าเป็นพืชไร่ คงทำไม่ได้เพราะว่า ไร่หนึ่งก็เป็นพันเป็นหมื่นต้นทำไม่ไหว
ครับ
แต่ไม้ผลนะครับ ไม้ผล มีมีรากที่ลึกแล้วก็ขยายใหญ่ เป็นไม้ยืนต้นนะครับก็จะ จะจะจะทำได้นะครับ เพราะว่ามีแค่ประมาณหลักร้อยนะครับหลักสิบหลักร้อยนะครับก็จะ ทดลอง ทำดู ที่ทำที่ผ่านมา วันสองวันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับ เดี๋ยว ผมกับผู้ร่วมทดลองนะครับทูลนะครับเป็น ผู้จัดการสวนที่นี่นะครับเป็นทุเรียน สวน Dr. Gon ชุดดินเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดู ที่ การทำงานนะครับ จะมีฝรั่งนะครับแล้วก็มีทุเรียนนะครับ ก็ ถ้าเจอกล้วยก็อาจจะทดลองกล้วยด้วยนะครับเชิญครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดู ถ้าถ้ามีกล้วย ก็ใส่กล้วยดู นะ
แถวนี้ไหม
ฮะ
มีกล้วย
แถวนี้ก็มีต้นหนึ่ง
ครับ ได้
แถวนี้ก็ได้ นี่ครับท่านผู้ชมเราได้มีการขุด นะครับ ขุดร่องน้ำเพื่อ อทำให้ เอาดินจากร่องน้ำขึ้นมาช่วยนะครับเนื่องจาก อะไรโคกทุเรียนของเราเป็นดินชั้นล่าง มีความแข็ง นะครับออกเชิง ลุกลังเลยนะครับ แข็งและเหนียว ไม่น่าจะเจริญเติบโตได้นะครับแต่เราปลูกเพื่อทดสอบสารให้เห็นนะครับแต่ถ้าเป็นรายอื่นคง คงตายไปหมดแล้วนะ
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นชาวสวนชาว
ครับ
เกษตรทั่วๆไปตายหมด
เพราะเพราะดินแข็งมากครับ
ดินแข็งมาก อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณ ห้าหก เดือนมาแล้วครับ
หกหกเดือนแล้วครับ
แต่
ฝรั่งได้
ฝรั่งนี่
ได้ยังไม่เดือนครับ ใกล้จะเดือนแล้ว
อายุ อายุยังไม่ถึงเดือน
ครับ
เราเริ่มทดลองนี่เลยเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ สาม
ฝรั่งด้วย
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุเรียนด้วย
เดี๋ยว เราทดลองแบบไหนดี เอ่อ ทดลอง ทุเรียนสามต้นเอ่อ ทุเรียนสี่ต้นเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปทดลองกล้วยต้นหนึ่ง แล้วก็ทดลองฝรั่งหมดเลยซ้ายขวาเนาะ
ครับ
โอเคอ่ะ ต้นละซีซีนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้า จะหาซื้อ RD สองห้าหนึ่ง นะครับ ก็ ติดต่อ ศูนย์ แปดหก
เรา
สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับก็
เราจะเราจะใส่ต้นละหนึ่งซีซี
จะใส่ที่ อ่าที่
ที่โคนเลยนะ
อ่าที่โคน หนึ่ง cc นะครับ เราจะทดสอบหนึ่งเดือนครั้งนะครับ ดู การเจริญเติบโตนะครับ ไม้ผลของเราถ้ามี ในบ้านหรือว่าปลูกในสวนนะครับ เราสามารถหนึ่งขวดเราสามารถ ใส่ได้ ห้าร้อยต้นนะครับ ก็ เราจะทดลองหนึ่งเดือนครั้งก่อน ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ว่า จะคุ้มค่าไหม ในการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ถ้ามีการเจริญเติบโตได้ เร็วขึ้นหลายเท่าตัวก็ น่าจะคุ้มค่านะครับ เนื่องจากเป็นสารปลอดภัย นะครับ สลิงก็เป็นสลิง สาม cc นะครับ ดูดขึ้นมาหนึ่งครั้งก็ได้ประมาณสามต้นนะครับ เราใช้กับต้นฝรั่งปลูกใหม่ไม่ถึงเดือน และเราใช้กับทุเรียนที่กำลังปรับสภาพตัวเองอยู่ในในดินเหนียวนะครับ
เนี่ยฝรั่งออกดอกดีจังเลยเนี่ย
อ ลองดูนะครับว่า จะเป็นประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะครับ แปลงสาธิตนี้แปลงเรียนรู้ก็จะจะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการทดลองหลายๆรูปแบบ เพื่อให้ทุเรียนโตเร็วที่สุดนะครับ ในก่อนเมษานะครับ เมษาจะร้อนมากนะครับ ต้อง เอาใบออก จาก การเร่งฮอร์โมนทุเรียนให้มีมากขึ้นนะครับทำให้ฮอร์โมนออกซินทำงานได้เยอะขึ้นนะครับ และให้สมดุลนะครับ ทั้งจิบเบอเรลลินและก็ไซโตไคนินนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูกัน เราจะทดลองแค่กลุ่มทดลองนี้นะครับ แค่นี้หรือเปล่า
แค่ตรงนี้
เอาเป็นว่าเลยต้นกล้วยมา
แค่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งต้นนะครับ แค่นี้นะครับ
ครับ
ได้ทดลองฝรั่งไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบสี่ต้นนะครับ แล้วก็ทุเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นนะครับ ต้นกล้วยหนึ่งต้นนะครับ ต้นกล้วยใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้วครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
หนึ่งเดือนเลยครับ
ก็ถ้ามีเจ็ดวันสิบห้าวันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีก็ถ่ายรูปไป
ครับ
เราจะได้มาถ่ายคลิป แต่ว่าเราจะทดลองแค่หนึ่งเดือนครั้งก่อน
ครับครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เราจะให้ใส่แร่ธาตุทุกสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ได้มีการทดลองไปแล้วหนึ่งวันนะครับ น้ำก็เป็นน้ำที่ลดพืชก็ค่อนข้างขุ่น น้ำไม่ค่อยจะอยู่ตัวเท่าไหร่
จะจะให้มันใส่ไหมปูนขาวโรยได้ไหม
อ๋อ ไม่
ไม่เอาไม่เอา
พัฒนาเองและกัน
อ๋อ
เราใช้ RD สองห้าหนึ่ง พัฒนา
แล้วก็ค่อยปรับไปใช่ไหม
พัฒนาน้ำ ใช่ใช่
เขาว่าดูคลิปมีมูลขี้งัวขี้ควายใส่ก็ดีเหรอ
ได้ได้
ที่ว่ามันจะใส่ขึ้นเอง
ใช่
แต่ต้องนานเป็นเดือนว่างั้น
อ่า อ่า เนี่ยนะครับผัก ที่เราทดลอง เรา ทดลองผสม อ่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่งใช่ไหม
ครับ
รส อ่า
ลดน้ำผสมน้ำลด
อ่า เนี่ยมันก็เป็นไปในทางที่ดี
ครับ
เขียว
นะพี่วีพี่วีถอนมาให้
อะไร
คะน้า เดี๋ยวผมปลูกต่ออีก
อ๋อ
ให้มันต้นมันโต
อ่า อ่า
ขนาดถอนมานะ
เดี๋ยวทูลพาไปดูต้นที่ให้ไปแล้ว หลังจากนี้เรามีการปรับเปลี่ยน ให้แร่ธาตุทุกสิบห้าวัน
ครับ
แล้วทดลอง อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่ง cc ต่อ
หนึ่ง
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครั้ง
ใช่ ถ้า ไปในทิศทางที่ดี เราก็ จะจะทำทั้งหมดเลย จะให้เอา อาร์ ดี ใส่ที่โคนทั้งหมดเลย
อันเนี้ยที่ที่หยอดไว้แถวนี้กับแถวนั้น
ไหน
เนี่ยแถวนี้ทุเรียนนะกับกล้วย
อ่า
ก็แถวนั้น
นี่นะ
ครับเนี่ย
หยอดไปแล้วเมื่อวาน
ครับหยอดครับหยอดแล้วหยอดอาดีให้แล้ว
ลักษณะเป็นไงบ้างไม่ไม่ไม่เหี่ยวไม่อะไรนะทุเรียน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สังเกตดูต้นนี้เลยเนี่ยอายุหกเดือนต้นเนี้ยเต็มเต็ม
อ่า อ่า
ต้นนี้อายุหกเดือน ที่ลงดินไป ต้นนี้น่าจะ คนปลูกน่าจะผสมพอดี เก็บไม่เยอะดูแล้ว
อืม
<laughs> เพราะว่าสมบูรณ์งาม
อ่า
มีหลายต้นเหมือนกันที่สมบูรณ์นั่นต้นหนึ่ง ต้น
ก็คือ
อัน
เอ่อ
นี้ปลูกใหม่ ปลูกทดแทนใหม่
เอ่อ เราใช้กิ่ง เอ่อ มีมีอายุแค่ประมาณสักสองเดือนสามเดือนเอง
ครับมันมันอายุมันน้อยอยู่
อายุน้อย
รากมันยังไม่เต็มที่
เออ
มันก็ใช้เวลาอีก
คือ ทุเรียนเนี่ย ก็เหมือนพืชทั่วๆไป ถ้าเซลล์มีเยอะ จำนวนเซลล์ของของต้นมีเยอะ เซลล์ในรากมีเยอะเขาเขาก็จะโตเร็วเพราะว่าเซลล์มันช่วยในการแบ่งแต่ถ้าเซลล์มีน้อยเขาจะโตช้า แต่รออีกระยะหนึ่งถ้าถ้ารากเขาเยอะขึ้นมา ใบเขาเยอะเขาหลังจากนี้เขาก็จะโตเร็วแล้ว แต่แรกๆอ่ะจะจะโตช้าเหมือนพืชพืชโตช้าเนี่ย
ดูดูดูผลงานมะเขือดิ
แรกๆจะโตช้า
มะเขือก็ใช้ครับ ใช้อดีเหมือนกันดูดูลูกลูกมะเขือ
เออ เออ
มีมะเขือกินแล้วครับ
เออ
<laughs> ทีนี้ ใบเขียวงามดีจัง
เออ
เพราะว่าโดนก็มาพ่นมันก็ได้ด้วย
เออ
โดนมาพ่น <laughs> บ่อยก็ได้ เนี่ย
เออ
ลูกมีลูก โอ้อะไรลูกอะไร
เออ วี มาถ่าย
เนี่ย
ล็อกนี้
ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะเนี่ย อันนี้ส่งจากโดน
อืม ล็อกนี้ก็ใช้ใช่ไหมทูล
ครับ
หลังจากที่เราหยอด ที่โคนไปไปหนึ่ง
ครับ
cc นะครับ
ครับ
ได้หนึ่งวัน
ครับ
ต้นทุเรียนก็ยังคง ปกติอยู่ เดี๋ยวเราจะตาม การพัฒนาการ ถ้าแตกยอดออกมา แตกใบจำนวนเยอะขึ้น ต้นทุเรียนก็จะโตเร็วละ
ครับ
เพราะว่าพืชเซลล์ยิ่งมาก ยิ่ง มีการแบ่งเซลล์มาก เขาก็จะโตเร็ว แต่เรากำลังหาวิธี ทำให้ต้นทุเรียนโตเร็ว ที่สุดนะครับ
อันนี้ปลูกซ่อมใหม่หมดแล้วเนี่ย
อ่า
ต้นเก่ามันเหลืออยู่ต้นเดียว สองต้น
เดี๋ยวด้านนู้นเดี๋ยวทูนก็ เอาน้ำเข้าเลยนะ
ครับ
พอ
ให้มันชื้นไว้
เอ่อพอพร้อมเมื่อไหร่ก็ให้
ให้รถมาไถให้
เอ่อไถแล้วก็
ปลูกข้าวโพด
ใช่
ร่องสามร่องสามแถวได้อยู่มั้ง
อ่า
ร่องประมาณสามแถว
อ่า เพื่อจะทดสอบข้าวโพดหวาน อืม ตรงนี้ก็
เอา รถอีแต๊กน้อยมีไหมนะ รถเดินตาม สูบน้ำหมดแล้วเอาไปสูบน้ำหมดแล้ว มาใส่ผาน เทกล่องยาวแล้วก็คนหยอดเอา
อืม เออ เนี่ย
เขาผมว่าจะซื้ออยู่นะวังเบนเขาจะขายอยู่ สามหมื่นห้า โคโคเกียร์ โครงเกียร์กลางเนี่ย ที เอ็น ซี เนี่ย หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเครื่อง ร้อยสิบ ร้อยสิบหรือร้อยยี่
เออ
มันมีอีเลอร์พ่วงท้ายด้วย อืม ว่าให้พี่ไทยซื้อไว้ก่อนผมจะผ่อนให้พี่ไทยเอา
โอเค ก็เดี๋ยว เรารอผล จาก การใส่ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ถึงสิบห้าวัน
เนี่ยของเดิม
นะ
ของเดิมเริ่มปลูกทีแรก
อืม อืม
มันก็งามบางต้น
โอเค
อันนี้
อ่ะ ให้ให้ปิด ให้ปิดคลิป <laughs> อ่า
<laughs> ครับวันนี้ก็
อ่า อ่า
มา ตรวจดูผลงาน
อ่า
ที่ทดสอบไว้นะครับ
อ่า
เอ่อเป็นวันที่สาม กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดครับ ก็ได้ทำการ ใส่ RD สองห้าห้าหนึ่ง ไว้ครับต้นละหนึ่ง cc ครับ แล้วก็ จะมาติดตาม ทุกอาทิตย์ครับว่า ผลงานจะเป็นยังไงครับ แต่ดูแล้วน่าจะ ต้นไม้น่าจะสดชื่นดีครับ
อืม ถ้าเพิ่มใบเขาก็โตเร็ว
ครับดูแล้วใบจะออกเยอะดีครับ พอเราใส่เข้าไปใบมันก็จะสดชื่นจะพร้อมที่จะแตก ใบอ่อนตลอดครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาตามกันเนาะ
ครับผม
คือดูก็เอ่อ ยังไงมันเป็นวิทยาศาสตร์ยังไงก็ต้อง ติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เนาะ ผมกับผู้ร่วม ทดลองนะครับ Dr. Gon Sukkasem นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ มาทดลองให้ทุกท่านดู การ ทำการจัดการสวนนะครับ ว่าควรจะปรับเปลี่ยนอย่างไร แบบเดิมๆเดิมๆก็มี
อยู่ เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น
ในอินเทอร์เน็ต เยอะ นะครับวิธีการ แต่วิธีการนี้เป็นวิธีการ
โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา
ใหม่ และมีความเป็นไปได้ อยู่บนพื้นฐานวิชาการเกษตร
เพื่อช
ครับก็
ีวิต
ทุนก็
พลิกพื้นแผ่นดินของเรา
กับผม นะครับก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ
ชีวิตแบบเก่า
ถ้ายังไม่สำเร็จยังไงก็
ไม่หวนคืนสิวิ
เกี่ยวกับการเกษตรก็ติดต่อ เข้ามาแล้วก็
ไล
ปรึกษาได้ครับ
ติดตาม
ปล
ช่องดรกรสุขเกษมนะครับ
ูก อะไรอยู่หรือ
ครับสวัสดีครับ
คนงาม
ครับผม
Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นโดยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี